สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปิ๊กเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองกิจกรรมที่ 3.1 เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆ จะทำการทดลองในครั้งนี้นะคะ เด็กๆ ต้องรู้จักอุปกรณ์ก่อนนะคะว่าในกิจกรรมที่ 3.1 เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เราไปดูอุปกรณ์พร้อมกันเลยค่ะ 1. เทอร์มอมิเตอร์ 2. แท่งทนสาร 3. ตะเกียงแอลกอฮอล์ 4. บีกเกอร์ 5. หลอดทดลอง และ 6. น้ำแข็งนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆ ได้รู้จักอุปกรณ์ในการทำการทดลองครั้งนี้แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องไปทำกิจกรรมนะคะคำถามก่อนการทำกิจกรรมอยู่ในหน้าที่ 83 นะคะ อยู่ในหน้าที่ 83 เด็กๆ มองเห็นไหมคะ มีคำถามก่อนทำกิจกรรมอยู่ 2 ข้อนะคะ มีอยู่ 2 ข้อเท่านั้นคำถามที่ 1 ถามว่าคำถามสำคัญในการทดลองนี้คืออะไรนะคะคำถามสำคัญในการทดลองนี้คืออะไรนะคะคำตอบก็อยู่ในหน้าที่ 82 นะคะ อยู่ในหน้าที่ 82 ตรงนี้นะคะ ตรงกรอบสีชมพูตรงนี้นะคะ ก็คือสสารมีการเปลี่ยนสถานะอย่างไรนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เอาคำตอบจากกรอบสีชมพูนี้นะคะ ไปตอบในคำถามข้อที่ 1 ที่เขาถามว่าคำถามสำคัญในการทดลองนี้คืออะไรนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ ส่วนข้อที่ 2 เขาถามว่ายกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของสถานะของสสารที่พบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน การเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราสามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น น้ำแข็งเกิดการหลอมเหลวเป็นน้ำนะคะ หรือน้ำในหม้อมีการเดือดแล้วก็เกิดการกลายเป็นไอนะคะ หรือว่าน้ำเปลี่ยนเอาเข้าใน ช่องฟิตตู้เย็นนะคะ ช่องแช่แข็งก็จะทำให้น้ำนั้นเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำแข็งนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 2 ข้อ ก่อนที่เราจะทำการทดลองจริงๆนะคะ เด็กๆต้องรู้จักการใช้เทอร์โมมิเตอร์ก่อนนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์ เด็กๆมองเห็นไหมคะ สังเกตนะคะว่าเทอร์โมมิเตอร์จะมีของเหลวสีแดงนะคะ ของเหลวสีแดงตรงนี้นะคะ ของเหลวสีแดงจะมีและก็จะมีตัวเลขนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขมองเห็นไหมคะ ในแต่ละขีดนะคะ ในแต่ละขีดเราจะเริ่มจาก0เห็นไหมคะ ในแต่ละขีดจะมีค่าเท่ากับ 1 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วเราให้สังเกตว่าเมื่อเราวัดอุณหภูมินะคะ เมื่อเราวัดอุณหภูมิดูว่า ของเหลวสีแดงเนี้ยมันจะไปอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ขีดที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าอยู่ตำแหน่งตรงเลข 10นะคะ ตรงนี้คือเลข 10 มองเห็นไหมคะ เลข 10 ตรงนี้ก็คือมีค่า 10 องศา 20 องศา แล้วก็มานับขีด 21 22 23 24 25 26 27 ตอนนี้ก็คืออุณหภูมิห้องประมาณ 27 องศานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์ เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะก็คือให้เด็กๆนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปในบีกเกอร์นะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปในบีกเกอร์แบบนี้มองเห็นไหมคะ ประมาณ3/4ของบีกเกอร์นะคะ ประมาณ3/4ของบีกเกอร์นะคะ จากนั้นใช้เทอร์โมมิเตอร์นะคะ ใช้เทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้ที่เราฝึกอ่านค่าไปแล้วนะคะ ใช้เทอร์โมมิเตอร์สังเกตของเหลวสีแดงนะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ 25 องศาเซลเซียสก็คืออุณหภูมิห้องนะคะ จากนั้นใช้เทอร์โมมิเตอร์นี้นะคะ เสียบลงไปในบีกเกอร์ที่เราใส่น้ำแข็งไว้ แล้วให้เราค่อยๆสังเกตของเหลวสีแดงนะคะ สังเกตดูสิคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ของเหลวสีแดงกำลังหดตัวลงไปนะคะกำลังลดลงไป นะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มนะคะ อ่านค่า เริ่มอ่านค่าของเทอร์โมมิเตอร์นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ นี่นะคะ อยู่ที่กี่องศาคะ โอเค เก่งมาก อยู่ที่ 0 องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ เมื่อเราเสียบเทอร์โมมิเตอร์ลงไปในบีกเกอร์ที่มีน้ำแข็งอยู่ จะสังเกตเห็นได้ว่าของเหลวสีแดงนั้นค่อยๆลดอุณหภูมิลงนั่นเองอยู่ที่ 0 องศาเซลเซียส ดังนั้นใน ตารางบันทึกผลนะคะ ในตารางบันทึกผลของช่องแรกขณะที่เป็นน้ำแข็งเด็กๆก็ใส่ลงไปเลยว่า 0 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ
หลังจากที่เราบันทึกผลในช่องแรกแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือให้เรานะคะใช้แท่งคนสารนี้นะคะ ให้ใช้แท่งคนสารคนบริเวณที่เป็นน้ำแข็งนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ คนจนกว่าน้ำแข็งจะเกิดการหลอมเหลวนะคะ หลอมเหลว เป็นน้ำนะคะ หลอมจนกลายเป็นน้ำ โดยที่เราก็ยังต้องเสียบเทอร์โมมิเตอร์ไว้แบบนี้นะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เอาละค่ะ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นไหมคะว่า สังเกตเห็นไหมคะว่าน้ำแข็งเริ่มหลอมเหลวกลายเป็นน้ำแล้วนะคะ เมื่อน้ำแข็งเริ่มหลอมเหลวกลายเป็นน้ำแล้วนะคะ เราก็ มาอ่านค่าของอุณหภูมิกันเลยนะคะ ว่าจะมีค่ากี่องศานะคะ จะมีค่ากี่องศา มองเห็นไหมคะ อยู่ประมาณที่ กี่องศาคะ ประมาณที่ 10 องศานะคะ อยู่ประมาณที่ 10 องศาเซลเซียส ดังนั้นขณะที่น้ำแข็งหลอมเหลวหมดในช่องถัดไปนะคะ ก็จะวัดอุณหภูมิได้จากเทอร์โมมิเตอร์นะคะ วัดได้ที่ 10 องศาเซลเซียส ดังนั้นเด็กๆนะคะ สามารถตอบลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ ในช่อง ขณะน้ำแข็งหลอมเหลวหมดนั่นเองค่ะ เมื่อเราบันทึกผลในช่องที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตั้งนะคะน้ำแข็งที่หลอมเหลวหมดแล้วตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องปกตินะคะ โดยที่เราก็ยังเสียบอะไรไว้เหมือนเดิมคะ ก็ยังเสียบเทอร์โมมิเตอร์ไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็จะค่อยมาอ่านค่าอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะตั้งทิ้งไว้เลยนะคะ
A few minutes later.
ตอนนี้เราก็ยังตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องอยู่นะคะ เราก็สังเกตนะคะว่าจากของเหลวสีแดงที่มีอุณหภูมิ 0 องศาไป 10 องศา ตอนนี้ขยับขึ้นไปเป็นที่ประมาณ 20 21 22 23 24 25 26 ประมาณ 26 องศาก็
หลังจากที่เด็กๆอ่านค่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อยู่ประมาณที่ 25 ถึง 26 องศาเซลเซียสนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะนำ ค่าของอุณหภูมินั้นไปลงในตารางไปตอบลงในตารางบันทึกผลนะคะ ในช่องขณะเป็นน้ำนะคะ
หลังจากที่เราวัดค่าอุณหภูมิของน้ำแข็งที่ตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำบีกเกอร์นะคะบีกเกอร์ตัวนี้นะคะ ขึ้นไปตั้งให้ความร้อนนะคะ บน ตะเกียงแอลกอฮอล์ชุดนี้นะคะ เราก็นำขึ้นไปตั้งเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสังเกตกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องให้ความร้อนกับน้ำนะคะ โดยการจุดไฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูปิ๊กจะจุดไฟก่อนนะคะ โอเค นะคะ แล้วเราก็จะรอให้น้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะอ่านค่าของอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าขณะที่น้ำเดือดนั้นมีอุณหภูมิประมาณกี่องศาเซลเซียสค่ะ
A few minutes later.
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาอ่านค่าของอุณหภูมินะคะว่ามีค่าทั้งหมดกี่องศาเซลเซียสขณะที่น้ำเดือดนะคะ เราจะได้ไปบันทึกผลการทดลองในหนังสือของเราได้ ตอนนี้อยู่ที่90 เท่าไหร่คะ 95 96 นะคะ เริ่มขยับไปที่ 97อ่ะเราเอาอยู่ประมาณที่ 96 นะคะ หลังจากที่เด็กๆอ่านค่าอุณหภูมิขณะที่น้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆไปบันทึกผลนะคะ ค่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 96 องศาเซลเซียสนะคะ หลังจากที่เด็กๆบันทึกผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ก็จะนำเทอร์โมมิเตอร์ออก จากนั้นก็จะใช้หลอดการทดลองนะคะ ก็จะใช้หลอดการทดลองอันนี้นะคะ อังเข้าไปในบริเวณปากของบีกเกอร์นะคะ แล้วก็สังเกตผลว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ สังเกตเลยค่ะว่าเห็นอะไรไหมโอเคนะคะ หลังจากที่เราสังเกตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปบันทึกผลได้เลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆบันทึกผลการทดลองลงไปในตารางบันทึกผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆตอบคำถามหลังกิจกรรมได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 7 ข้อนะคะ มีทั้งหมด 7 ข้ออยู่ในหน้าที่ 84 เช่นเดิมนะคะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่ 1 เขาถามว่าขณะที่เป็นน้ำแข็งวัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่ เด็กๆก็เอาจากตารางบันทึกผลนะคะ มาตอบได้เลยว่ามีอุณหภูมิกี่องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ขณะที่เป็นน้ำมีอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ เด็กๆก็เอาจากตารางบันทึกผลนะคะ มาตอบได้เช่นกันค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ขณะน้ำเดือดวัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆก็ดูจากตารางบันทึกผลแล้วก็นำมาตอบในข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปในข้อที่ 4 นะคะ ถามว่าจากการทดลองสิ่งใดที่ทำให้น้ำเกิดการเปลี่ยนสถานะ จากการทดลองนะคะ มีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนสถานะนะคะ 1. อุณหภูมิ 2. เทอร์โมมิเตอร์ 3. การคนด้วยแท่งแก้วคนสาร อะไรคะ อะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของน้ำนะคะ เด็กๆก็ติ๊กลงไปในช่องว่างเลยนะคะ อุณหภูมิหรือเทอร์โมมิเตอร์ หรือการคนด้วยแท่งคนสารนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ขณะที่น้ำกำลังเดือด นักเรียนสังเกตเห็นสิ่งใดเกิดขึ้น ขณะที่น้ำเดือดเด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะในบีกเกอร์นะคะ ระหว่างน้ำในบีกเกอร์มีปริมาตรเพิ่มขึ้น และมีหยดน้ำเกาะด้านนอกของบีกเกอร์ หรือควันสีขาวลอยขึ้นจากผิวน้ำมีสถานะเป็นแก๊ส นักเรียนเลือกอันไหน นักเรียนก็ติ๊กในช่องนั้นได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือข้อที่ 6 ข้อที่ 6 คำถามถามว่าขณะอังหลอดทดลองเหนือบีกเกอร์ ขณะที่น้ำเดือด นักเรียนสังเกตเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างเกิดละอองน้ำเล็กๆเกาะอยู่หลอดทดลอง หรือเกิดของเหลวอยู่ภายในหลอดทดลองนะคะ นักเรียนที่เด็กๆได้สังเกตที่นักเรียนสังเกตนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรก็ติ๊กลงไปในช่องว่างนั่นเลยนะคะ และข้อที่ 7 นะคะก็คือสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปพร้อมกันเลยนะคะ จากการทดลองนี้เราสามารถสรุปได้ว่า ขณะที่น้ำแข็งหลอมเหลวเป็นน้ำจะมีค่าอุณหภูมิที่คงที่นะคะ เมื่อน้ำแข็งหลอมเหลวเป็นน้ำจนหมด ก็จะมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น และเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น จนถึงระดับหนึ่ง น้ำในสถานะที่เป็นของเหลว ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สนั่นเองค่ะสำหรับการทดลองในวันนี้นะคะ เด็กๆก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ